สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกวันหนึ่งแล้วครับกับเจลงจามเหล่าในวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับเพราะว่าการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศพม่าก็ดูเดือดขึ้นอย่างหนักเลยนะครับถึงมาในวันนี้ไม่ว่าพี่น้องประชาชนเดิมจะมีการประท้วงหลายๆพื้นที่นะครับก็มีการสู้รบและการเข้าโจมตีกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าตามตัวเมืองต่างๆหรือที่ค่ายของกองทัพพม่านะครับที่กองสกายนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพพม่าอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็มีกองกำลังปกป้องพี่น้องประชาชนเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์และลูกระเบิดต่างๆนานานะครับไม่ว่า ตลอดหรือที่ทำระเบิดผลิตออกมาเองนะครับเข้าไปถล่มกองทัพพม่าที่ตามค่ายและตามตัวเมืองต่างๆไม่ว่าตามหามแยกและตามพื้นที่ของมีการสัญจรไปมานะครับก็ทำให้ทหารพม่าต้องได้มีการตึงเครียดอย่างหนักนะครับเพราะว่าสถานการณ์การรบในประเทศพม่าได้มีทางของมินออนไลน์นะครับได้สั่งการประหารนักโทษ4คนนะครับกล่าวหาว่ากนักโทษ4คนนั้นกระทำผิดเรื่องของก่อการร้ายนะครับแต่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับได้เคลื่อนกองกำลังและ กองพลต่างๆเข้าไปในตัวเมืองนะครับเข้าไปซุ่มยิงทหารพม่าและไปตามไล่ล่าหากองทัพพม่าและผู้นำพม่าอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เพราะว่ากลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับเข้าไปในพื้นที่ในเมืองและในมงยานะครับก็ลงมาทางมันดาเลและในยันกุ้งนะครับก็ได้มีการซุ่มโจมตีและยิงชายข่าวกองทัพพม่าวันนี้อีก5รายแล้วนะครับ ฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ของคองอูและสวยอูนะครับออกมาทางมงยานะครับที่จะมุ่งหน้าลงไปทางกองสกายมีกองทัพทหารพม่าเป็นจำนวนมากไม่ต่ำกว่า500นายนะครับเพราะว่าได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนวางทุ่นระเบิดและทิ้งระเบิดลงมาจากรถนะครับก็ทำให้ขบวนรถของกองทัพพม่ากระเด็นลงข้างถนนทำให้ทหารพม่าได้เสียชีวิตไปที่เดียวนะครับ20นายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับแล้วคันที่ตามมาก็ได้พุ่งหน้าลงไปข้างทางนะครับก็ได้พลิกคว่ำนะครับก็ มีการเสียชีวิตเช่นกันและได้ถูกจับทั้งเป็นนะครับกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว PDF ก็ได้เข้าไปจับกลุ่มทหารพม่านะครับอยู่หลายๆพื้นที่นะครับในวันนี้ไม่ว่าทางแม่น้ำอิดาวดีก็ได้ถูกยิงด้วยระเบิดใหญ่นะครับโจมตีเรือยักษ์ของกองทัพพม่าที่พยายามขนอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารอยู่นั้นนะครับเวลาเกิดเหตุการระเบิดเรือบรรทุกของกองทัพพม่าที่ขนเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์ก็เกิดขึ้นในเวลา 9:38 น.ถ้ามีทหารพม่าได้จมหายตามแม่น้ำ8รายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเพราะว่าได้ถูกทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF และ PDF ช่วยกันโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้ฝ่ายทหารพม่าต้องได้มีการขนขบวนรถและทหารและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนตามพื้นที่และตามหากองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่มีการซุ่มโจมตีและลอบวางระเบิดต่างๆนะครับแต่ไม่สามารถทำอะไรกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ก็ได้ถูกมีการซุ่มและยิงทหารพม่าอยู่เป็นประจำตามพื้นที่หรือตามถนนต่างๆนะครับก็มีการลอบยิงทหารพม่าอยู่เป็นประจำนะครับทหารพม่าก็เสริมกำลังลงมาทางกะเรเมลนะครับก็มีการปิดถนนทุกสายนะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนเดินสัญจรไปมาและมีการเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่กะเรเมลลงมาทาง คลองอูอีกเป็น2กองกำลังนะครับทำให้ทหารพม่าที่ได้เสริมกำลังเข้ามาตามป่าหรือตามหุบเขาต่างๆก็เลยมาเจอระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและโดรนสไนเปอร์กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ดักไว้ตามภูเขาให้ทหารพม่าได้มีการได้รับบาดเจ็บและขนศพออกจากพื้นที่เกิดไม่ทันเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าเปลี่ยนฝ่ายบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของคองอูอีกหลายๆวันทับกันแล้วถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่สามารถจับและปราบปรามกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ไม่ว่าทหารพม่าจะเสริมกำลังมามากขนาดไหนก็ไม่สามารถยุติการสู้รบและการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้นะครับเพราะว่าฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนมีพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากค่อยให้ข่าวอยู่ตลอดเวลาฝ่ายกองทัพพม่าที่เข้ามาในพื้นที่นะครับมีเสียแต่เสียนะครับไม่สามารถเข้ามาทำอะไรกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้นะครับกองทัพพม่าทัพมา313นะครับก็ได้เข้าไปจับกลุ่มพี่น้องประชาชนกล่าวหาพี่น้องประชาชนว่าให้ข่าวกองกำลังต่างๆที่ติดอาวุธในพื้นที่และมีการวางทุ่นระเบิดได้รอบยิงผู้พันหรือหัวหน้ากองบัญชาการของทหารเสียทุกวันนะครับถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็ จับพี่น้องประชาชนเอาเปลี่ยนตัวประกันหรือเอาพี่น้องประชาชนไปทำร้ายต่างๆนานานะครับเพราะว่าทำตามอำเภอใจของพวกกองทัพพม่าที่อยากจะทำกับพี่น้องประชาชนถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่และมีการขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่กินอูและคลองอูมีการทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนถูกไฟไหม้วอดไปอีก6หลังนะครับในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าแล้วเข้าไปรีดไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชนและจับพี่น้องประชาชนที่หนีไม่ได้นะครับก็เอามาเป็นประกันและรีดค่าไถ่กับญาติของพี่น้องประชาชนที่โดนจับนะครับที่มาในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่านั้นพยายามทำทุกวิธีทางที่จะเอาชนะกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและประชาชนในพื้นที่หรือมีการสู้รบกันนะครับก็ระดับหนึ่งก็จะถูกพม่าเข้าไปกดขี่ข่มเหงรังแกก่อนจะเปิดสงครามนะครับและฝ่ายกองทัพพม่าก็มีการเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาไว้ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนเอาหมู่บ้านพี่น้องประชาชนมาตั้งเป็นกองทัพของพวกเขานะครับแล้วให้พี่น้องประชาชนเฝ้ายามให้ 24 ชั่วโมงนะครับเมื่อวานนี้ก็มีฝ่ายกองทัพพม่าที่ในรัฐฉานนะครับก็ได้เสริมกำลังขึ้นไปภาคเหนือที่จะไปโจมตีกลุ่มกองกำลังค้ายาเสพติดต่างๆรวมถึงกลุ่มว้าแดงหรือกลุ่ม SSPP TNLA โกก้าง MNDAA KIA ที่ติดกับประเทศจีนนะครับถึงมาวันนี้ก็มีการตึงกำลังกันและประทะกันเป็นระยะระยะนะครับก็มีการยิงกันอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของการสูญเสียและบาดเจ็บนั้นอยู่ในระหว่างการตรวจสอบและให้ข่าวอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังมีการยิงกันอยู่กับกองกำลัง SSPP ที่นำกองกำลังต่างๆเข้ามาในพื้นที่นะครับและฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้เสริมกำลังขึ้นไปทางรัฐกะเหรี่ยงกะยาและทางอะไรก็อีกนะครับก็มีการปะทะกันขึ้นอีก2ชั่วโมงนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพพม่าได้มีการสูญเสีย10นายและบาดเจ็บอีก8นายนะครับในวันนี้เพราะว่าได้ถูกทุ่นระเบิดของกองกำลัง KNDF ของพี่น้องกะเหรี่ยงแรงและซุ่มโจมตีตามถนนนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพพม่าไล่เสียเปรียบอย่างหนักนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศพม่าที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ผมขอยุติตรงนี้ก่อนขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ